โดยเฉพาะที่บ้านช้างให้ ชาวบ้านที่นี่ต้มเหล้าเด็ดเป็นอาชีพพิเศษหลังการทำนากันเป็นร่ำเป็นสัน เหล้าเด็ดทำจากข้าวเหนียวนึ่งผสมแป้ง นำมาหมักไว้ประมาณห้าคืน จึงนำมาต้มกลั่นเป็นเหล้าที่มีกลิ่นหอมชวนดื่ม และมีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงกว่า หกสิบ ดีกรี ข้าวเหนียวหนึ่งถัง ต้มเหล้าเด็ดได้สองไหหรือประมาณ ห้าสิบ ลิตร ราคาขายลิตรละ สามร้อย กีบหรือ สิบ บาท ซื้อขายกันได้โดยเสรี เพราะไม่มีกฎหมายห้ามต้มสุราเถื่อน รัฐบาลลาวถือเป็นอาชีพสำรองที่ทำรายได้พิเศษให้ประชาชน ทั้งยังเป็นการรับใช้ชีวิตวัฒนธรรมของชาวลาว ที่นิยมดื่มเหล้าในงานบุญ งานรื่นเริง และโดยเฉพาะงานต้อนรับแขกผู้มาเยือนจากต่างบ้านต่างเมือง เหล้าเด็ดริมฝั่งโขงที่บ้านช้างให้ จึงเป็นสุราเลื่องชื่อของชาวหลวงพระบางยิ่งนัก นักดื่มบางคนบอกว่า นี่แหละ คือเหล้าแม่โขงแท้ๆ